บ่ให้กูนอนชูร
โอ
โอ้
ยขน้ชิงลูกเนาะแม่เนาะ
อ
โอ
โอ้คำหมากคำพูบ่แม่เอ้ย
้
เป็นหยังคือบ่ได้คำมาคำพูมาฝากงานเนี่ย
โอ
โอ้ขนลุก
มา
้ย
เลยขนลุก
กอยู่ตลาดอยู่
สาธุถือ
เลย
ไก่ชุกคือหาไงแท้
สามตัวเด้อ
โอ้
ลูก
ลูกหลานก็ห้องก็ฮู้ห้องก็เห็นห้องก็ได้ยิน
ป้าอยู่ซื้อเพิ่นก็เป็นเออ
อืม
สมังรุอิจิโยปรชินังโตวิริยะสถาวาลินรวย
อืม จังไดจังมาพ้อเพิ่น
อ๋อ
ชมังสำเร็จสำเร็จ
สำเร็จเนาะ
ร
สาธุ
ย่าเนาะสาธุ
โอ้ยขนกิ้งลูก
วยสาธุสาธุน
สาธุครับสาธุ
สาธุ
ะ
ย่าให้ถือไปเนาะตัวหวดนี่
อยู่น้ำเจ้าละอีนางคนงามคนสว้ย
โอ ยตัวใดล่ะย่า
กูเสียดอย่างเดียวนี่ล่ะบ่ได้คำหมากคำพูมาฝาก
เอ้ยเดี๋ยวสิจัด
เออ
ยา
ให้เต็มยิ้มเลยมันถือก่อนย่า
ย่าก็บ่มาบอกห้องก็มาบอกเนาะลูกก็
อ๋อเนาะเพิ่นมาแล้วเพิ่นเว้านำเฮาแล้ว
เออ เอาย่า
เอา
นิมนต์นิมนต์
ย่ามาแล้ว
เอาตัวใดเนาะย่า
นิมนต์นิมนต์เด้อบัดนี้เด้อ
ก็แม่นแล้วลูกแล้วมาเขานานๆชู้โตนั่น
เอ้ย
โอ
ล่ะแก่จน้น่ะเขาสิได้สร้างบุญสร้างกุศลมันดูมันมีในจิตในใจมันหลายอย่างมันมีแต่สิสร้างอย่างเดียวอีนางนี่
แม่นอยู่เอาคือหู
อืมสาธุ
สำเร็จสำเร็จนะลูกเด้อ
สาธุนี่
คนก็สิแห้งมามื้ออื่นมื้อฮื้อเจ้าสิได้กินข้าวบ่บ่พี่น้องสิว่าหาเจ้าหลาย
ย่า
โอ้สาธุ
สาธุ 65เด้อย่า
อ้าวสำเร็จสำเร็จรวยรวยแต่ละมาบรรลุจะลืมคำหมากคำพูละมาฝาก
เอา65 เด้อ โอ้ยเต็มที่เลยย่าเอ้ย
เอาวันที่สองนี่ล่ะย่าขันสามตัวนี่วันที่สองนี่ล่ะ
แต่มันอีหยังมาหลายเที่ยแล้วแม่ก็บ่เคยได้เขี่ยวหมากนำจักเที่ยมันทาใหญ่คักเนาะ
<laughs> มื้อนั้นว่าได้เนาะได้แต่น้ำแดง
บ่ฮู้ว่าย่าเคี่ยวหมาก
เออ เดี๋ยวย่าให้
บัดนี้ไม่ได้ว่าลูกหลานชูมาน่ะ
เสียนะ ตัวไหน
เอา
เน้นตัวไหนเน้นตัวไหน
บ่ได้คำหมากคำพู
ตัวใดล่ะย่าตัวใดล่ะนี่
กะที่ตัวเขาว่องกลมเหมือนตัวเขาบนไว้แล้วกันเขานำไปนำมิลา
อืม
โอ
นั่นแล้วนี่เขาบ่ผ่านเขามายืม
้
เพิ่นว่าอยู่นี่ล่ะ
ร่าง ทางปูผ่านซื่อๆ
บ่โอ
โอ้ล่างปูพานโอ้ย่าจับให้เพิ่นนะย่า
โอ้้
สลังอิเตโยเมเกสลังเปิดธรร
เข้าแล้วว่าซั่น
นั่น
มังเปิดอีโสเปิดอีโลโลปิทิโย
โอ้ ขนคิงลูกพี่น้อง
ปะปูปิยังปรายติเนปรยาปโทวิยะสทังเกตนังปันตัง16 ธันวายามังเปเจ้าที่เจ้าทางลอตเตอรี่กูจริงนางล็อกให้ลูกให้หลานอยู่บังช่วยกันน้ำมังจิติกุมารช่วยปู่ด้วยนะอีปิโยอีสิริโยโอโขปิยมนันตเรยสาจิตินังสุขังเตวิยปธรรมัง
สาธุ โอ้
สำเร็จสำเร็จทุกประการด้วยเถิ
ย
ส
ด
สาธ
าธุ
ุ
กุมารเจ้าก็ว่าเอิ้นลงมานำอยู่รถน้ำมันเจ้า
โอ้
บ่
เจ้าก็มาเจ้าก็
รถซื้อมาอันใหม่แหมบ่ฮู้ว่ามีบ่มี
นั่นล่ะ กุมารเนี่ยเขาสิซอยเจ้านำ
โอ
บ่
อื้
แต่ว่าหันฝันอยู่เดะนี่อันแม่
ม
ฝันอยู่ฝันเกี่ยวอยู่ว่าอันลูกแก้วลูกกอกเป็นผู้หญิงสองคนมาก
นั่นแหละไปใส่มาใส่เชิญลงมาสิก็ต้องเขาลงมานำเขาเจ้าบ่เชิญเขาเขาก็นอนพุ่นล่ะกระโดดอยู่เทิงรถเจ้าพุ่นล่ะ
เป็นฝาแฝดแหม โอ้ติ
โอ
แม่นบ่แม่เห็นบ่
้
เอ้าเขามารายงานบ่ชุอันชุนยามสิตัว
โอ
บ่โอ
ไปหยังนี่
้เสร็จ
้
สัมผัสรู้เมื่อกี้นี่ไปทั้งลอตเตอรี่นะบอกว่า มันไปใส่มันบ่เอิ้นกูหนูดอกปู
โอ
อืม
เลยบอกว่ากุ้มารตัวนั้นไปล็อกรถอยู่กองฉลาก
อัน จังไดมาพ้อเพิ่น
ฮะ อยู่กองสลาก
ให้บอก ให้กุมารนี่ไปล็อกให้เขาโตเล็กก็จะหมุนดิดหมุน
อืม อุ๊ยขนลุกมากเลย
อืม
ดิดได้เร็วก็เลยว่าช่วยแม่เขาหน่อย
อืม
เขาบอกว่าแม่ไม่เคยชวนหนูมาลงมากันให้แต่ว่า
อืม
อยู่รถเบิกทรัพย์นี่บ่
อยู่นี่ได้ล่ะอยู่นี่ล่ะแม่น
ขั้นใดแม่สองขั้นนั่นอยู่ขั้น
คันนี้คันนี้
ขั้นเจ๋งล่ะ
ขั้นเก่ง
ว่าคันเก๋งของเจ้ายายตู่
นั่น
คนชิงลูก
เออ
เจ้าไปใช้มาใช้เข้าไปบ่ให้ลงมานำเขาสิมีเล่ห์เหลี่ยมของเขามากับสัมผัสพวกนี้
อืม อื ม
ก็เลยบอกว่า ให้ไปรถกองฉลาก
ให้ไปกองสลาก
ไปช่วยกันแม่น
อ
ไอ้ปู่บอกเพิ่นโลดืเนาะ
บอกแล้วแต่ว่า
ม
จ้า
ตัวของเจ้าก็ต้องบอกนำเพราะว่าเพิ่นอยู่นำเจ้า
อ
อันนี้เพิ่นมาสื่อสารทางนี้ซื่อๆ
ื ม
จ้าจ้า
จั่งใดจั่งค่อยมาพ้อกันแหม
บ่เนาะ
แม่มาจั่งใดคะนี่
ก็อยู่นี่ล่ะตะกี้ก็เป็นมูลเป็นมั่งนำกันนี่ล่ะแต่น้อย
บ
อืม
แต่เที่ยงนี่ก็มานำขาน้อยสวดมนต์ภาวนานี่ล่ะแต่
่
อืม
ละงวด48เนี่ยนะ
อืม
บ่ถือแต่กันหัว
อ
โอ้
โอื
มถือคักบ่แม่
ยิ่งกว่าคำชะโนดเด้ดิเดิน้นี่บ่มีบ่อนสิจอดรถ
ปาดขนคิง
บ่
บ่ได้จ่ายกันเลย
ลูก
โอ้
มื้อละ3ชนะ4 ชนะมา
อืม
หมอลำ
ปาด
งานเพิ่น
ปา
ตัวตะเคียน
ดเจอแล้วเจอแล้ว
ผู้ลางคนนี่ก็ได้ปลดหนี้ปลดสินย้อนเพิ่นอันมันเก็บเงินค่ารถบ่คันละ5 บาทก็ได้เงินบ่น้อย
โอ
แต่ว่าเจ้าขอ้งที่แถวนี้น้ำก็ยังได้ซื้อกิน
อื
อ
ม
ไม่ได้เปิดทางบารมีตรงๆเขา
ืม
เปิดทางบารมีอย่างเดียว
มาขายตำมงตำยังนี่
อืมเขาเจ้ามาขายของ
ลูกหลานนี่ได้ซื้อเขาได้
บ่
เอา
ซื้อกิน
มีโรงทานแม่นบ่แม่
ไม่มีแต่ว่าเขาจะเอามาบวงกับแก่กันไป
อืม
โอ
พวกมาขายกับ้มาขาย
อืม
อืม
แม่บ่ฝันบอกมันเนี่ย
ว้ายมาขึ้นกับฟันว่าเขาเงินแบ่งพันมาให้พุ่นแหล้วเป็นตึมตึมตึมพุ่นแหล้ว
บ่ไม่
บ่
ฝันว่าจั่งใดก็ค่ะ
แบ่งพันก็เลยว่าโอ๊ยเป็นปริศนาอย่างนี้ล่ะปูแบ่งพันว่าซั่น
ครับ
อืม
เป็นตึบเป็นตึบเพิ่นก็เด้ให้
อืม
ให้แต่ปริศนาทางเพิ่นทำแต่ว่าให้แม่นจักสิตีถูกบ่ถูก แต่ว่าเพิ่นก็ว่าอยู่นำเจ้าเจ้าสิได้แจกเด้อนี่อยู่นำเจ้าอยู่แล้วล่ะ
โอ้ยสาธุขนคิงลูก
อยู่แล้ว
อยู่แล้วเพราะไป
ไป
ครับ
มีทุนหน่อยทุนหลายก็สิซื้อไปตาม
เออแม่น เนาะมาบวงสรวงนำกันเนาะ
อานิสงส์ อยากสร้างบารมีเด้
ได้แม่นอยู่เนาะแม่เนาะถ้าเกิดสมมุติว่าปังอีกบัดนี้มันก็สิได้สร้างบารมีเนาะ
ถึกบ่ ถึกบ่ค่ะ อืม อืม
สร้างบารมีอันนี้
อืม
ยายโทรไปบอกว่าลงมาหน่อยลงมาหน่อยก็บ่เคยลงมาเลยกันมานี่เออ
อืม
พี่สาว
โอ
ก็เลยลงไปกันนะเพ้ราะว่าเพิ่นว่าขาน้อยเรียนทางสื่อสารทางพวกนี้เพิ่นก็เลย
อืม
คือสมัยก่อนนี่รถเต็มเลยแหละครับคุณแม่
เออนี่ล่ะเออนำหาอืม
เต็มเดิน
ว้า
มารถดิโอ้ยบ่มีหม้องจอดเลยเดินไม่
อ๋อ
กี่งวดซ้อนครับสถานที่ตรงนี้ครับคุณแม่
ต้น โอ้มันสิ10กว่างวดอยู่บ่
10 งวดซ้อนเลย
อืม
แต่ว่า 48นั่นหมอทำแต่ละ งวดแต่ละงวดมานี่เขาเจ้าก็เชิญมาแต่ละ
อืม
ครับ
คณะมีงวดหนึ่งมีพระองค์หนึ่งมากับโยมขี่รถไก่เพิ่นเลยขวก
โอ้ ครับ
ก็เลยมา
อืม
เพิ่นสิเขียนเลข0ฮอดเลข9ใส่ผ้าขาว
ครับ
โตใดสิออกมันสิขึ้นมาตอนนั้นมันได้2992ออกของเพิ่นที่ดี
อื
อืม
ม
อันสำรองก็คือนี่ล่ะ48กับ29นี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้นี่คือคุณแม่นี่มั่นใจในของเบิกทรัพย์นี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นแจกเด้
จ้า
รถเพิ่น
ขนคิงลูก
อยู่นำเพิ่นแล้วเดี๋ยวนี้ประเภทโชคลาภ
เนาะขนคิงลูกแหมเราเว้ามาแหม
แม่น
อืม
เอากระโดดเลยเนาะตอนนั้นเพราะนั้นปั๊บปั๊บเพิ่นกระโดดมาพอมาผ่านองค์ทั้งที่เลยน่ะ
เออ
ครับโอ
เออ้ เว้ากัน
เพิ่นอยาก
คือ
อยู่ดีๆเนาะ
เข้า
มา
ผ่าน
มาให้ผ่านแม่เลยนะครับ
ผ่านเลย
เพราะว่า
อุ้ย
เหมือน
ร่างเพิ่นเคยผ่าน
ขนลุกครับ
คือว่ามันเพิ่นว่าง่ายเพิ่นก็สิ
อืม
เพิ่นเคยผ่านแม่
โยง พวกนี้ก็ต้องหาร่างแบบนี้
อืม
ครับ
ก็คือ
ค่ะ
ถ้าไม่มีบุญก็ไม่ได้มาเจอกันนะพระเอก
ใช่ครับคุณแม่
ใช่ๆจั่งใดจั่งพ้อแม่หนูก็ตกใจคือกัน
แสดงว่าเราเคยทำบุญกันภพหนึ่งเนี่ยนี่เพิ่งจะมาเปิดนี่แต่ก่อนมันก็
ใช
ครับ
ผ่านๆยังไม่ถึงว่าท่านเนี่ยละเอียดพ่อสิได้มาเจอกันมาถึงเวลาก็เปิดบ่ได้ถูกบ่
่ อืม
อืมแมนครับแม่
จ้าจ้า
เพราะว่าแม่ไปไหนแม่จะไม่ค่อยเปิดตัวนะ
อันนี้
แม่นอยู่
คุณแม่หยังค่ะเนี่ย
<laughs> บ่ อันว่าคุณแม่อย่างเพิ่นเมืองในเพิ่นบ่อยาก
โอ้เอาปู่หยังค่ะปู่หยัง หยังปู่หยัง
แต่ว่าก็คือมาเงียบๆเนี่ยทั้งสายบุญพระกเอิญแม่สำเนียงนั่นล่ะ
โอ้แม่
แม่
อ
สำเนียง
สำเนียงโอื
ม
แต่ว่าอันผู้
้ มาเจอโดยบังเอิญเนาะ
ทางในเพิ่นนี่
โอ้สาม
ชื่อ
พระสิพานได้ทุกพระ
ครับ ก็วันนี้มาเจอกันโดยบังเอิญเนาะคุณแม่เนาะ
เกิดบารมีทุกคนนะ
ครับ
อยากได้อะไรก็ให้สมหวังทุกท่านนะ
ค่ะ
ครับผม
การงานการเงินการ
แต่ว่าเข้าแล้วเนาะแม่บอก
เปิดเข้าแล้ว มิตรผู้ทรัพย์ได้หลายนะมากพอกันมัน
สาธุ
สา
สายหนักโดยตรง
แม่เอา
สาธุครับผม
อืม
เอาแม่
แม่เอาแม่
ขอครับผม
จุดให้แล้วขอ
คุณแม่เชิญครับผม
ซอยกัน
อ้าว
โอ้มา เปิดช่วยกันเนาะคุณแม่เนาะ
เดี๋ยวนะ ข่อยสั่นแล้วเว้าขึ้นมา
อืม
ครับนี่นะ
เจ้ากดว่างใหม่กันมันคือได้2 นาที
เออเออเออ มันหลาย
อืมเอาหลายก็ใส่กัน
เอาก็ไปตัดตาเอา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดามื้อนี้มื้อหลานท่านดี
อืม
ลูกหลานมาเปิดโชคเปิดลาภเปิดการเงินการทอง เพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่ก็ขอเปิดโชคกันเงินคิดปรับซื้อปรับซื้อตัวใดก็ให้เป็นเงินเป็นทองเด้อปู่พญานาค ทุกๆพระองค์ย่านที่มีย่านหยิบกูหมอกกูมันอยู่เครื่องรถก็เปิดแก้วเปิดหูตาทิพย์ให้พ่อให้แม่ เห็นตัวใดก็เป็นเงินเป็นทองแบ่งพัน ผลิตออกมายามังเปยุโสปีโยโสโถวียังมนังเต ร่ำรวยสำเร็จร่ำรวยสำเร็จร่ำรวยสำเร็จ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 สาธุสาธุสาธุ
สาธุครับผม
อืม
อืม
เพราะว่าถึงแล้วเขาเอามาทำมาตอกตะปูย่ำขึ้น
โอ้
อืม
บ่อยเพิ่นลง
อืม
เพิ่นก็เลยบ่ลง
มาปิดไว้เลยใช่ไหมครับคุณแม่
ปิดเพราะว่าเจ้ามือหัวใจดินเขาเสียหลาย ค่ำ
บ้านใดก็แม่
บ้านนาค่ำ
ถ้ำทรายบ้านนาค่ำอยู่ไกลบ่จากนี้ไป
เลี้ยวบ้านนาเมืองนี่แหม
โอ้เลี้ยวบ้านนาเมืองนี่
เอาคุณแม่อยู่ทางบ้านไหน
โอ้ อันอยู่นี่ล่ะแต่ว่าอั่นของก็มาอยู่ไหมค่ะอันนี้เพิ่นก็มาแต่อุดร เบิกทรัพย์นาคีเพิ่นมาแต่อุดร
แต่ว่าหุ่นอันเพิ่นเคยเห็นใน TikTok อยู่เด้
จ้ะ
พระเอกอ่ะ
อ๋อของอันโอปอนั่นจ้ะ
TikTok เคยเปิด
บ้านอีหยังก็แม่ ชื่อ
บ้านน้องหวะบ้านนาค่ำบ้านน้องหวานาค่ำ
น้องหวานนาค่ำโอ้เดี๋ยว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิเฒ่าแล้วล่ะ
มันอยู่ในเฟซมันจังอันนั้นในอันนั้น
เดี๋ยวเราเข้าไปหาเพิ่นเนาะแม่เนาะเข้าไปถามเพิ่นเพิ่นยังอยู่อยู่บ่
มันสิปลอมหลาย
ยังอยู่แต่ว่าเพิ่นก็สิเฒ่าหลาย
อืม
อันนี้มาแต่อันอุดรโดยเฉพาะ
จ้ะ
เฮาอยู่เสอยู่บ้านไหน
อยู่ไอ้
ทางนะครับคุณแม่
ทางออกไปบ้านนั่น
ย่า
ทรายขาวจ้ะ
ใจเพิ่นว่าว่าตะเคียน
บ้านดงประเสริฐ
เอ้า
ผ่านอีแม่
เออ
ว่าไปถูกแล้วล่ะ
อยู่ไสเฮาก็อยู่บันดุงเนาะ
เออ
ก็
อยู่จุ่มใดบันดุง
มื้อนี้ก็วันเกิดนี่หนูมา